ผมสา วันนี้ผมในเกม Hide and Seek The Dorothy Story นะครับ เกมนี้มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เป็นเกมผีครับ ซาว ผมขอ ถ้าเสียงเบาๆก็ขออภัยนะครับบังเอิญว่าผมอยู่คนเดียวแล้วผมกลัวผีสุดๆ เผลอๆอาจจะปิดเสียงไปเลยก็ได้ครับ โอเค ซาวมันโคตรหลอน ขอศึกษารายละเอียดเกมนึงนะครับ กด A เพื่อดูไอเทมนะครับ ไม่กด B เพื่อดูไอเทมนะครับ เอ้ย เชี่ย ตกใจ กด A เพื่อดูของนะครับ เฮ้ย อยู่ดีกระจกแตกเลย ตกใจหมดเลย เมื่อกี้เราเข้าไปได้แล้วมันบอกว่าตอนนี้เรา กด A เพื่อหาไอเทมนะครับ นอนได้ไหมลูก ฟึบ The best is nearby need The light off เมื่อกี้กระจกแตกเลย ผมตกใจหมดเลย โอเค โอ้โห ค้างกระตุก เฮ้ย ซาวแม่งหลอนจริงนะเนี่ย เซฟแป๊บ ขอลดเสียงหน่อยแล้วกัน ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเลยก็ได้ แต่ของผมมันจะดังมาก โอเค Everybody นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไร เอ้ย เชี่ย อะไรวะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย Let's play hide and seek Dorothy เรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ ประมาณนี้นะครับ มันเขียนว่า Dorothy ไม่ซ่อนแอบกัน เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย ตกใจอ่ะ เกิดอะไรขึ้นที่ข้างล่าง เฮ้ย น่ากลัวจริงนะเนี่ย เซฟก่อน โคตรน่ากลัวเลย มันไม่ใช่น่ากลัวดิ มันตกใจอะครับ เสียงแม่งดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงแม่งดังขึ้นเรื่อยๆ มันซืดแล้วดังขึ้นเรื่อยๆ โอเค ว่างเปล่า หาไอเทมสักแป๊บ นี่มันก็เป็นพวกหนังสือไม่มีอะไรอยู่เลย ไม่เจออะไรเลยนะครับ โคตรเสียวเลย โห ไอโฆษณาอันนี้ก็โผล่มาถูกเวลาเหลือเกิน โอเคนะครับ ไปทางนี้ต่อ หลอน หลอนมากถึงมากชิบหาย โอเค มันคิดเงียบก็เงียบ คิดดังก็ดัง ประตูเนี้ยล็อกด้วย โซ่ขึ้นสนิม โอเค ช่วงน้ำนี่มีอะไรให้พี่ใช้สู้กับผีได้บ้าง ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้โห เสียงแม่งคิดจะเบาก็เบา คิดจะดังก็ดัง สถานการณ์นี้ บอกได้คำเดียวกูร้อน ปึ๊บ โคตรน่ากลัวเลยเสียงนะครับท่านผู้ชม อันนั้นรูปอะไรอ่ะ อันนั้นรูปอะไรอย่างช่างมันแล้วกัน กระตุกกระตุก มันคือไอ้นี่เพื่อนฝนไอ้นั่นอะไรวะ เดแมท โอเค คุณเจอตุ๊กตาเก่าๆ คุณจะทำอะไรกับมัน เราเจอเรียกว่าอะไร ไฟแช็กสองไม้ขีดสองอันนะครับ โอเค use อันนี้มันคือเขาเรียกว่าอะไร เทียนนะ ถ้าให้ผมเดาน่าจะให้จุดเทียน เพราะ <laughs> ตามเกมผี อุ้ย มันสว่างขนาดนี้เลยวะ นั่นอะไรวะ เอ้ย ช้อนขยับได้ Easter egg เปล่า มันคือผีหิวข้าว เฮ้ย เดี๋ยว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 ท่านผู้ชมลองมองไอ้ผีตัวนี้ดีนะครับ เวลาเราเผลออะ พึบเห็นไหม พึบ พึบ เห็นไหม เวลาเราเผลอจะมองเราเว้ย Easter egg โคตรหลอน โอเค นี่อะไรเหรอ มันคือถ้วย เดี๋ยว แล้วมันให้เราทำอะไรต่อ ไอ้นี่ก็มองจัง Somebody must hungry เหมือนมันจะหิวนะ <laughs> แล้วเราต้องทำอะไรหาข้าวให้ผีกินนะ โอเค ค้นไอเทมแป๊บ มีอะไรให้พี่ปล้นบ้าง โอ้ย เสียว <laughs> เสียงโคตรน่ากลัวเลย ซาว แม่งคงไม่โผล่มาแห่ผมนะ โผล่มาแห่นี่มีโทรศัพท์ลอยนะครับ ไม่เจออะไรเลย เจอถ้วย นี่ไงซุป มันคือซุปร้อนๆ เอาไหม เอาสิครับ ก็สถานการณ์นี้มีอะไรก็เก็บอย่างเดียวครับ โอเค เก็บไอ้นี่กินได้ไหมเนี่ย Is it a red fruit มันคือผลไม้สีแดง โอเค เราก็น่าจะเอาซุปมาให้ตัวนี้กินป่ะครับ แล้วผีก็กิน แล้วผีก็ ขอบคุณมากอะ ฉันอิ่มขึ้นมากเลย เอาไปเลยกุญแจ แล้วผีก็ให้กุญแจเรามานะครับ เนื้อเรื่องเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่าแฝงไปด้วยปริศนามากมาย และซาวอันน่ากลัว เนี่ยท่านผู้ชมถ้าจำได้ตอนแรกตรงนี้จะไม่มีเลือดนะครับ ซึ่งหมายความว่าน่าจะมีผีอยู่ที่นี่จริงๆ เชี่ยเสียวอยู่คนเดียวด้วยนะ โอเค ไขกุญแจ มันถูกล็อกด้วยกุญแจขึ้นสนิม โอ้ย หลอน อ้าว ไขไม่ได้ จังว่าไม่ใช่ห้องนี้ใช่ป่ะครับ น่าจะใช่เนาะ โอเค ทำคอ รวบรวมความกล้า10วิ <laughs> เดี๋ยวผมไปเปิดหน้าต่างครับ โอเค ผมไปเปิดหน้าต่างให้มันสว่างแล้วนะครับ ผมจะได้มีความกล้าขึ้นมานิดนึง save แป๊บ save ให้มันได้อย่างงี้สิลูกพ่อ Door is locked หรือว่าใช่ที่นี่ปะ Use ไม่ใช่นะครับ เสียงมันก็หลอนยิบหาย ตรงนี้ชัวร์เลยผมมั่นใจ หาของแป๊บ ไม่มี Strong key กุญแจแข็งแรง โอเค เข้าไปได้แล้วครับ หาของเหรอ โอเค เราจะสแกนทุกกล่องนะครับ เผื่อเจอของมีค่าที่สามารถใช้ต่อต้านผีได้เล็กน้อย เล็กน้อย หลอนกันนะเนี่ย เสียงโคตรน่ากลัวเลย อึ๊บ อึ๊บ เจอแล้วครับ เจอคัตเตอร์ เฮ้ย เสียงกรี๊ด ตกใจหมดเลย หลอนนะเนี่ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกรี๊ดด้วย นี่ไงกูว่าแล้ว มันคือเลือดของผู้หญิง เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดด้วย โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย ไม่กล้าเล่น โอเค ได้คัตเตอร์เสร็จเราก็น่าจะไปไหนต่อ ก็มีทางเดียวนะครับ เดี๋ยวบอกนะเราใช้คัตเตอร์ตัดโซ่เข้าไปได้อะ แม่งเข้าได้จริงเว้ย โอเค ดันออก ดูที่ใต้โต๊ะสิ ดูซิมีอะไร มีหัวกะโหลก และมีกุญแจอยู่ที่ตาซ้ายของมัน Take it เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยกระตุกเลยอะ มันจอสั่นมันอืดเงี้ย คงไม่มีตัวอะไร กลัวแล้ว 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 เชี่ยกลัวแล้ว โอเค ปลอดภัย ผีมีแต่หัว กูเซฟแป๊บ โคตรหลอนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย มันแปลว่าอะไรไม่รู้ น่าจะไล่ฆ่าเราแหละ มันมาแล้ว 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 ใครดูเหมือนไม่น่ากลัวเนาะ แต่มันโคตรน่ากลัวเลยสำหรับผมอะ โอเค ถูกทางครับ ทำถูกแล้ว หลอนว่ะไอ้เหี้ย ขอโทษนะครับที่แบบบางทีผมตกใจแล้วมันสะสมคำพูดที่ไม่ควรพูดออกไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคเราเล่นมา7นาทีแล้ว โอ้ห้องดนตรี ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นกับที่นี่ ไป ไม่กล้าไปนะครับ โคตรหลอนเลย แล้วมีตุ๊กตาเก่าๆนอนอยู่ มันคือตุ๊กตา เก็บมาก็ดี สักวันมันต้องใช้ประโยชน์ ไม่ใช่คุยกับมันสิ มันจะอุ้มเปล่า ไม่อุ้มนะ น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย ผมนี่รีบเซฟ My dear baby where are you welcome here เข้ามาเร็ว ฉันกลัว ฉันกลัว มันอันตราย มันอันตราย ถ้าผมเดานะ ตรงที่มีเลือดอะคืออันตราย ห้ามเข้าใกล้ ประมาณเนี้ย ไม่ใช่ลองปะล่ะ โอเค ตรงนี้มันมีเลือดด้วย ปิดเสียง แล้วมันก็ปิดไม่ได้อยู่ดี ให้ ไม่เอา มันกำลังร้องไห้ จะคุยกับมัน <laughs> จะคุยกับมันไหม ไม่คุยแล้วกันครับ เฮ้ย อาจจะต้องคุยก็ได้ คุยกับมัน โอ้ ลูกพ่อ ลูกแม่ ลูกแม่ อะไรอย่าง มาเป็นลูกฉัน เอ้า อ๋อ เพราะเราคุยกับมันบอกว่าให้มันมาเป็นลูกเรานะครับ แล้วก็ มันก็ฆ่าเรานะครับ เกมนี้แม่งเล่นยากเว้ย <laughs> โอเค สาวหลอนซ่อนวิญญาณ มันต้องไปทางนี้แน่อะ โคตรยากเลย ความหลอนก็บังเกิด นี่คุณต้องคุยกับรูปปั้นทุกรูปไหมเนี่ย น่ากลัวมากครับ โอเค มีป้ายด้วย สาวหลอนซ่อนวิญญาณ ไป go away ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ มันบอกให้เราไปแต่เราไปไม่ได้ ฮึบ แม่งน่ากลัว เกมนี้แม่งเล่นยาก โอเค ฮึบ เราจะไม่เข้าใกล้ตรงที่เป็นเลือดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเกินไป พิสูจน์ได้แล้วจากไอ้ความเชื่อเมื่อกี้ ทางไหนต่อ ตาของราชาสีดำอ่ะ ต้องอยู่ไอ้โดนทำลายโดยปีศาจอะไรอย่าง ตาของราชาสีดำคืออะไรวะ เนี่ยเหรอ ช่างมันแล้วกัน ต้องโดนทำลายด้วยปีศาจ ปีศาจคืออะไร ไม่รู้ดิครับ ต้องไปอ่านคำใบ้อื่นแล้ว ตาของราชา แล้วก็ราชาสีดำอ่ะ ต้องอยู่ ซ้ายมือ ไลท์นี่มันขวาหรือซ้ายวะ ไม่แน่ใจอ่ะ แล้ว White Kingdom Cry at front line ช่างแม่งครับ เดี๋ยวค่อยไปดูคำแปล อึ๊บ เดี๋ยวเรา สำรวจห้องอื่นๆกันดีกว่าครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านจริงก็ นั่นแหละ อันนี้คืออะไรให้วางเจมเหรอ โอเค ให้วางว่าเจมไหนต้องอยู่ตรงไหน มันมีคำใบ้ด้วยนะเนี่ย แต่เราจะวางถูกหรือเปล่าประเด็นนะ โอเค เราเริ่มจากสีแดงก่อนเลย โอเค ใส่ตรงไหนเจมสีแดง ตรงนี้ดีไหม ผิดอัน ใส่เจมสีแดง ตาย <laughs> คือเกมนี้ถ้าตายแล้วมันต้องเปิดเกมทิ้งไว้10นาทีนะครับ ได้1ดวง โอเค แล้วมันให้เราทำอะไรกันแน่วะ สีแดงไว้นู่นไม่ได้ งั้นลองเอาสีแดงไว้ตรงนี้ไหม เสียว ก็ตายอยู่ดีนะครับ คือยังไงมันให้ทำอะไรวะ โหลด มันให้เราทำยังไงอ่ะ โอ้โห ตึ๊บเลย เนี่ยเราต้องทำตามไอ้นี่อย่างเดียวแล้ว Right hand right hand ผมนี่ Google แปลภาษาเลย แปล The Black King I Transform แป๊บนึงนะครับ ผมนี่หยิบ Google ภาษาขึ้น แปลภาษาขึ้นมา R I G H T I G H T right แปลว่าอะไร แปลว่าขวา แสดงว่าไอ้สีดำต้องอยู่ right แปลว่าขวา The Black King Black King Knight ราชาอัศวินสีดำต้องอยู่ขวามือ ขวาของเราหรือขวาของมัน เดาว่าขวาของเรานะครับ ตัวไหนคือราชาเนี่ยผมเล่นไม่เป็น ขวามือใช่ไหม โอเค ขวามือ ไงต่อ <laughs> โคตรซุยเลย แล้วก็อยู่ ไม่ใช่ ไอ้ตัวนี้มันคือต้องถูกทำลายโดยปีศาจนี่ว่า เอ้ย ผมคำนวณพลาด แล้วจะถูกทำลายโดยปีศาจยังไง ดันใส่ปีศาจเนี่ยเหรอ <laughs> ถ้า part นี้ไม่ผ่านจริงก็คงต้องไปฝึกปรือวิชามาก่อนแล้วครับ ไงต่อ เสร็จก็ Will the White Kingdom ราชาสีขาวอะต้องไปอยู่ front แปลว่าหน้าลาย ต้องไปอยู่เส้นหน้า เส้นหน้าคืออะไร แล้วตัวไหนราชา กูดูไม่เป็น น่าจะเป็นตัวไหนวะ <laughs> ไม่รู้อะ แล้วก็ The Cat King Light the Queen ต้องมีราชินีด้วย แล้วก็ Hit in Back แล้ว The Queen Fog the อะไร โอ้ ไม่ผ่านจริงอะ โอ้โห จบเลย เปิดไม่ออกนะครับประตู ลองดิ เผื่อมันเป็น Easter egg ดันใส่ผีได้แล้วเนี่ย เอ้า จบแล้ว <laughs> ดันไม่ได้ ตอนนี้พูดว่าอะไรบ้าง The monkey like to speak of person Always outer Midland ต้องไปทางไหนต่อไม่รู้อย่างเนี่ย หรือเราต้องไปหมุน redstone เล่น เออ ไม่ดิ มึงนึกอะไรออก ถ้าเรียงตามลำดับสีจะเป็นไงวะ สีเริ่มต้นของมันคือสีอะไร แดง เราก็ใช้แดงนี่ แล้วเราผิดพลาดประการใด โอเค เราวางตรงนี้ไปแล้ว แล้วเกิดเราวางตรงเนี้ย จะได้ปะวะ คอยได้ คอยได้ ได้ แล้วก็สีเหลือง ใช่เหรอ สีเหลืองวางนี้เหรอ ถ้าไม่ใช่ก็จบนะครับ ถูก แล้วก็ สีฟ้า ไม่ใช่เปิดหีบมาเจอ Google แปลภาษาแล้วเนี่ย <laughs> ใช่เหรอ เสร็จบี้ กดผิดอีกแล้ว Take it Green Stone วาง เสร็จพี่ได้อะไรเอ่ย คืออะไรวะ Take it ได้กล่องเปล่า ไม่ใช่ดิ ได้ Trees and Needle Cancel Cancel สามารถตัด Cancel คืออะไรวะ แล้วกูตัดอะไรวะเนี่ย เราต้องไปตัดอะไรอ่ะ ผมแม่งร้อนชิบหายห้องนี้ ตั้งสติครับ เราต้องตัดอะไร เฮ้ย กดเซฟผิดอีก เซฟ ตัดไอเนี่ยเหรอ ตัดได้ไหม Door wish to get a needle โอเค ได้ตุ๊กตา แล้วก็ต้องเอา อ๋อ เราตัดตุ๊กตาออกจากตัวนี้ป่ะวะ แล้วก็ โอ้ ต้องระวังครับ รอยเลือดแม่งอันตรายชิบหายตรงเนี้ย มากถึงมากชิบหาย โอเค เสร็จเราตุ๊กตามาให้แม่นางยี่เฟย ฉันให้ โอ้ ลูกฉัน แล้วแม่งก็พัง แล้วไงต่อ แล้วเราก็ไปได้สินะ ก็ไปไม่ได้อยู่ดีป่ะครับ ไงต่ออ่ะ Take it เราก็ได้เพนมา เพนที่แปลว่าอะไร ปากกาป่ะ แล้วต้องเอาเพนมาทำอะไรวะ เพน เราต้องเอาเพนมาทำอะไรอ่ะ นั่นไง โอ้โห แม่งอันตรายตรงนั้น โอ้ นั่นไง กูว่าแล้วกับดัก แล้วเราต้องไปเอาไงอ่ะ เฮ้ย ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย โอ้โห เอาเป็นว่าผมขอไปศึกษาวิธีเล่นก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ลาก่อย สวัสดีครับ